นี่นะครับเค้กเอลซ่าที่นางอยากได้
ว้าว
แม่แขกจัดให้ไป
สวยมากเลยไปเลย
Happy birthday
I have these lucid dreams where I can't move a 'Cause I'm lost in the way you
เดี๋ยวจะเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์พี่นิชากันนะครับ งานวันเกิดพี่นิชาวันที่
6
6 มีนา แต่นี้เราย้อนหลังให้นาง นี่เค้กที่นางอยากได้ โอ้โห ไฟแช็กแก้วทวด เค้กเอลซ่า
ว้าว
นางอยากได้เค้กเอลซ่า
นี้แม่ทำให้
แม่แขกจัดให้เลยครับ โอเค
โอเค ถือไปด้วย
เอาไปเช็ค นี่นะครับเค้กเอลซ่าที่นางอยากได้
ว้าว
แม่แขกจัดให้ ไป
สวยมากเลยไปเลย
Happy birthday to you Happy birthday to you
อ่ะเดี๋ยวเปิด
Happy birthday น้องพลอยร่วมด้วย Day ช่วยกันร้อง
Happy birthday
Birthday Happy birthday to you
โอ้โห
สุขสันต์วันเกิดนะครับ3 ขวบแล้ว เอาจุดชี้ให้น้องเป่า to you อันนิชาช่วยน้องหน่อยสิ โอเค
โอ้ย อันไหนเอาเค้กวางดูสิ
เป็นเด็กดีนะคะ ตั้งใจเรียน โอเค
สวยไหมชอบไหมชอบไหมลูก
แล้วก็ของขวัญเดี๋ยวพ่อซื้อให้ทีหลัง โอเคไหม อันนี้เอาเค้กไปก่อน เค้กเอลซ่าที่หนูอยากได้